สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ มาแล้วครับ นี่ฮะ หน่วยกู้ชีพนะครับ หลังจากจมตั้งแต่เมื่อวานครับ ยังขยับไม่ได้นะฮะตอนนี้ก็ ตกแต่งพื้นที่หน่อยนะครับ ได้รถมาจากเสียตินฮะ มาช่วยนะครับ เป็นมาร์คทู ร้อยยี่สิบนะครับ เดี๋ยวต้องโกยดินออกก่อนครับเพราะว่าตอนนี้ปัญหาก็คือรถสวิงไม่ได้นะฮะ แต่ว่าทางขึ้นก็แต่งเรียบร้อยแล้วก็เอาไม้ลงไปแล้วนะครับ นี่ครับทางขึ้นพร้อมขึ้นนะ คิดว่าไม่น่ารอดนะครับน่าจะขึ้นได้นะครับ ปัญหาก็คือดินด้านล่างมันดูดนะครับ เดี๋ยวต้องโกยดินตรงตูดมันออกก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเจ้ามาร์คไฟดึงขึ้นนะครับ นี่ครับ ทีมงานเริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วฮะ เจ้ามาร์คไฟก็จอดรอตรงนี้นะครับเดี๋ยวรอดึงครับ พื้นที่มันจำกัดด้วยนะฮะฝั่งนู้นก็เป็นกำแพงบ้านนะครับ เป็นกำแพงบ้านยาวไปเลยนะครับ ลำบากครับเจอสถานที่คับแคบแบบนี้นะครับ การดึงการอะไรก็ลำบากนะฮะ ที่แรกมันติดอยู่ฝั่งนู้นนะครับ อยู่ด้านนู้นนะครับ แล้วก็ขยับมาเรื่อยๆจนมาถึงตรงนี้นะฮะ แล้วก็ เมื่อวานลองดึงนะครับสี่ห้ารอบไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่ามันชันเกินนะฮะ ตอนนี้ทรงได้แล้วครับเดี๋ยวก็ขึ้นนะ คิดว่าไม่ไม่น่าจะรอดนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ได้เหลี่ยมแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเคลียร์ดินออกก่อนครับ นี่ฮะ ต้องขอบคุณไปทางเสียตินด้วยครับที่มีน้ำใจเอารถมาช่วยนะครับทีมงานเรานะฮะ ฝั่งนู้นก็เป็นกำแพงนะครับ กำแพงล้อมรอบสี่ด้านนะครับ เดี๋ยวต้องโยนดินออกก่อนฮะ ฝั่งด้านหลังนี่ก็พื้นที่จำกัดนะครับเนี่ยฮะมีกำแพงนะครับฝั่งด้านนี้
ก็ใจอะไรนะครูเราเนี่ยเบาอะเลยวะ
มันหนักดากมันแล้วมันบ่ขึ้น
นักแล้วข้ามด่านเนาะ
เฮ้ย
ได้ฮักเลย ตัดหลังคาออกไปเลยนะ
โอ้ตาดินเซนดำบนบนลอยคุยนะเลย
โอ้ได้ซ้ำนี่แหละพอดีเลย
แต่สักสี่แสนกว่าเนาะ สักสี่สิบในไรเนี่ยคือเลยเนาะสภาพเนี่ย
สี่ เขา โอ้ยเขาเขาบ่เบาน้ำแล้วสี่สิบ
เดี๋ยวหายากอยู่ ครับ
เพราะว่าหกสิบคนเสียจริง
ตัวนั้นเขามาเบิ้งบ่ต่อจะเข้ามาเบิ้งเลยเอาเลยไหม
ไอ้ขั้นนั้นน่ะ
สมพงษ์อ่ะ
ตัวสมพงษ์อ่ะ
มาหอดปุ๊บขึ้นครับก้มนั่นก้มนี่
ระบบมันดีเลยเนาะเห็นเสียแพ้คุณที่ผมไปเหตุงานหลวงแล้วไปพอกันโอ้เร็วอ่ะขั้นสมพงษ์ชื่อไปไม่ไหมนะที่แรก
มัดจำเลย เพราะว่าเขาเปลี่ยนไม้เบิ้ลแล้วเนาะ
เออ
โอ้โอ้อย่ามาไกลเลยเด้อ
ตกลงเหรอ
เฮ้ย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  งั้นเสานี่ไปวะ
พอแล้วมั้ง พอแล้วมั้ง พอแล้วพอแล้ว
เดเดไปเอาตะทั้งคุณน่ะทั้งดากมันน่ะ
ไปเด้อดิไปแล้ว แยกแล้วแยกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
อย่าบอกอย่าบอกมันจะพังแล้วเนี่ย
เสาไปซะล่ะ
ไปแล้วไปแล้ว แต่มันโกยมันเครื่องออกมันให้มันหนักไหม
โอ้ไวดีเนาะคันนี้เนาะ ได้สภาพซ้ำนี่มันก็พ่อเอามาขุดดินขายเท่านั้น เนี่ยรถลอยยี่ใส่ใบแท็กขนาดเนี่ยพอดีเลย อืม
สี่สิบห้าป่ะ แล้วเรากลับเลย
ทุกคนมั้ง
กูให้เงินสดเลยสี่สิบห้า
เรื่องจริงไหลแล้วนะ โอเค
เอาดึง เอา เอกเอก ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเอา เอาเอาเอา เอกเอกเอา เอา ยอดสุดยอด ขึ้นแล้วครับโอ้ เรียบร้อยฮะ โอ้โห สุดจัดเลยครับ เรียบร้อยฮะขึ้นแล้วครับโอ้โห สุดยอดไปเลยครับ มาแล้วมาแล้ว แก้ว โอ้โหสุดยอดเลยฮะ นี่ครับขึ้นได้แล้วครับ ปลอดภัยหายห่วงครับ ความเสียหายไม่มีครับเล็กน้อยนะฮะ โอ้ โชคดีครับที่ขึ้นง่ายครับ จอดดีก็นั่ง ดับเครื่องไปก่อนก็ได้เช็คเบิ้งน้ำมันเครื่องเช็คเบิ้งนี่ครับ มีฝาข้างบุบหน่อยนึงนะครับ โอ้ใครตัวมันขึ้นง่ายอยู่
อู้ที่ต้นเต็มเบ็ดเขาเลยว่ะ ต้องเป็นกันเพี่
เดี๋ยวเช็คไอ้น้ำมันเครื่องเช็คนี่ก่อน
ดีใจครับดีใจกับเสียหนุ่มครับไม่มีอะไรเสียหายมากนะ
รถใหม่ด้วยจอรถใหม่ว่าขึ้นแล้ว
เป็นประสบการณ์ครับ
ไม่ไม่
ประสบการณ์นี่หาซื้อไม่ได้นะแบบนี้
นี่ครับล่องรอยฮะ
แต่ก็ระวังนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันจะไปตกที่เขา
เอาไม่ขึ้นนะลูกเด้อเอาไม่ขึ้นนะหมดก่อน
เอาใหม่เอาวะเนี่ย
เอาออกแล้ว
เอาออกเดี๋ยวเอาหกล้อมาใส่ทีเดียวเลยก็ได้ เอาโป้ไปไว้บ้านก็คันหนึ่งอันนั้นแหละ
โอ้มาเด้อควนเด้อเสียแบง
ปลาทุงปลาทุงมาแล้วขึ้นแล้วไปแล้ว มายังแวบๆไปเลย ไปแล้ว อะไร ยังไม่ได้หายใจเลยไป
ไปนะ
ยังไม่ได้หายใจเลยขึ้นแล้ว
อ๋อ สองวิขึ้นเลย
ถ้าเราไม่ขุดลงไม่ขึ้นเนาะ
ไม่ขึ้นหรอมันดูดมันสวิงไม่ได้ดิ
มันดูดอยู่ดากมันแหละ
โอ้
หมูว่าตอนดึงบ่ได้อยู่ที่ที่
มือว่ามันมือว่ามันจะวิ่งหมุนมาฟังนี่บ่ได้มันก็เลยไปยืนอยู่ฟังนั่นมันก็เลยดึง
มันจ่อเพิ่น
ทาเออทาดึงมันบ่ได้ดิ
ถ้าดึงมันไม่ได้ โอ้แต่เห็นในนี่นี่ หางกระดกเลยนะ หางจีบฟ้าเลยนะ แห้งเติมได้ดิมันใส่
โอเคครับ
ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย
ขึ้นเรียบร้อยฮะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องเช็คก่อนนะครับ น่าจะไม่มีความเสียหายนะครับ ก็จะมีฝาข้างบุบนิดหน่อยนะครับ
ถึงนาทีไหม
สภาพยังโอเคครับโอ้
ไม่ถึงนาทีขึ้นเลยนะ
รถนี่แรงเลยแหละ
ตูดลอยเลยฮะ
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ดีแล้วมันขึ้นเร็วนะขึ้นง่ายนะ